ค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นโหมดไม่มีที่สิ้นสุดในเกม พี ไอ หรือผีกระสือ นะทุกคนก็ไปกันเลย เราจะทำภารกิจนี้ให้ถึง หกสิบถุงแล้วกัน เนาะ หกสิบถุงก็ยากแล้วนะ คลิปอาจจะยาวไปด้วยแล้วกันเนาะ น่าจะใช่แหละ เหนื่อยยากด้วยแหละทุกคน จริงๆแล้ว ไม่สามารถ เราไม่สามารถออกจากที่นี่นอกจากรถไฟมันขึ้นมาแล้ว ไปอีกสองเป็นสี่ โอเค จี จีกาเจจี อา จี โอ้ย ไปได้ละ มันไปแล้วไม่รู้ไปไหน เรียก แต่ว่า อายยังมาเกิดตลอด ดีจัง ว้าว Hello my friend อีกูไว้จริงๆ กลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว มันจะ โอเคเราไม่ต้อง รอให้มัน คุย มาเราจะมีแค่สองขีด รอบนี้คือรอบที่สองรอบสุดท้ายของเราเฮ้ยอีกสามอีกสาม อีกหนึ่งเลยนะ ต่อต่อต่อเอาไหมเอาไหม ตายตายตาย เกมนี้เราจะเอ่อมีสามโอกาสตอนนี้เราใช้โอกาสสองมาแล้ว โอกาสสามคือโอกาสสุดท้ายเราจะ ทำบทลงโทษ เราจะอา เอาแป้งใส่หน้าแล้วก็ เอาแป้งใส่หน้าเจ้าของบทลงโทษให้ตัวเอง กินบักน้ำ คุณง่ายๆเลย ถ้ามีคนติดตามหรือมีคนดูเยอะนะ เออ แต่เราจะมีคลิปเสริมนะ โปรดติดตามติดตามรอได้เลย อันนี้เขาลงแล้ว มีเรื่องอยู่ เราต้องเก็บถุง ได้ ตอนนี้เราได้ห้าแล้วนะทุกคนนะ มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นแล้วมันลงไม่รู้แต่เราไม่เห็นเมื่อกี้ โอเคเราได้ เออเดี๋ยวเราให้มันไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะครับ ไม่ได้อ่านคลิปนานอ่ะคืนอาจจะลงวันพรุ่งนี้เออวันนี้แหละก็อัดวันนี้ก็น่าจะลงวันนี้ถ้าตัดทันนะนะจ๊ะ เเราขอไปเซ่ไอ ไออยากไปหานะคะไอฮะ ตอนนี้มันอยู่ชั้นสามแล้วก็ลงไปใต้ดินก่อนเลยนะ จะไปเราทำไม <laughs> ไม่ใช่ดิ นี่ ปุ๊บโอเคแล้วก็นี่แล้วก็เปิดประตู เราได้สิบถุงแล้วทุกคน เราจะทำหากราบให้ถึงยี่สิบถุงเลยโอ้โหสิบถุงเลย เออเราเยอะ คือ คือไม่ใช่อะไรนะคือต้องพูดแบบว่า กลัวมันคิดว่ามันจะเออ เงียบเกินไป อย่างเช่น อย่างเช่นอย่างอย่างอย่างเช่น อย่างอย่างอะไรนะอย่าง อย่างเช่น อย่างเส้นอย่าง เออช่างเถอะอย่างเช่นอย่างอย่างเช่นเออ เออช่างมันเถอะ เออ ไม่ได้ลงมาทุกคน เราก็ระแวงเราเพราะว่าถ้าเราขึ้นไปอาจจะเจอมันแบบว่า แบบแบบว่า อาจจะฟาดหน้ากันก็ได้นะ เดี๋ยวรอรอรอ เนี่ยตรงนี้ สวยมากเลยแต่เราต้องเข้ามาได้กินต่อเพราะว่า นั่นแหละเนาะฮ่าฮ่าฮ่าแล้วเราทำคลิป รอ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 ไปยัง ตอนนี้มันขึ้นสามอ่ะทุกคน ทุกคนมันขึ้นสามเลยทุกคน ไม่ชอบปรับเพลงนะ เดี๋ยวเราจะไปทำมัน มันคือหยุดมอง ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มันลงไปรางแล้วนะ ตอนนี้มันลง ไปรางแล้ว ตอนนี้เราไปเห็นมันเรา เรากำลังขับเพลงค่ะ เออ แหลกแหลก แหลกอะไรไม่รู้นี่ มีให้ดูหน่อยว่า มันเป็นขึ้นมา อืมอืม รอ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 ให้มันลงไป ตอนนี้เราได้อีกยี่สิบถุงแล้วเราเหลืออีก กี่ถุงวะ สี่สิบถุง อุ้ยมันยังพันหนาเลยพันยามันลอยพันยามัน เธอไม่มีอะไรตุ๊บตุ๊บโอ้ยดีดับบิว เดี๋ยวนะ โอเค ได้มาอีกเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ตอนนี้เราได้มายี่สิบเอ็ดจากยี่สิบยี่สิบสอง เออแล้วก็ เย้ ผม สวัสดีครับผม ห้าถุงแล้วทุกคน เหมือนจะขึ้นมานะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราต้องใช้อย่างใช้อย่าง โอเคมันไม่เอามันบอกแบบว่ามันแหวบอกให้เขาเรื่อยๆโอเค ใต้ดินใต้ดิน มันยังไม่ได้ลงไป อืมมันรูแถวสักด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรเราเก็บตรงนี้ว่ะ เออมีว่ะอยู่นี่ ได้อยู่เท่าไหร่ ไปไหนได้ไม่รู้ ผม แต่ทำไมลอยไป ลอยไปจริงๆด้วย จริงๆอะเนี่ย นี่ว่ะทุกคนมันลอยไวขึ้นว่ะ เฮ้ย เขียนเราจะไม่สำเร็จเลยนะ ทุกคนเชื่อป่ะว่าเป็นครั้งแรกที่เราที่ ประมาณเนี้ยประมาณ จริงๆแล้ว เท่าไหร่ มันมามันมา ลงใต้ดินไปไม่ต้องไม่ต้องลงมานะ กำลังหาถุงอยู่ โอเค มันลงมาใต้ดินแล้วมันลงไปใต้ดินแล้ว ชิบหายแล้วมันวิ่งหน่อยอ่ะ โกงอ่ะโกงอ่ะ มันโกงอ่ะทุกคน มันโกงอ่ะทุกคน เออ เดี๋ยวรอให้มันลงมาเอ้ยเออรอให้มันขึ้นมา แล้วก็ขึ้น เฮ้ย อย่าประมาทอย่าประมาท อย่าประมาทเด็ดขาด เออมันลงไปด้านล่างอ่ะ เออไม่เป็นไรเราขึ้นด้านบนก็ได้เพราะว่ามันมันก็เกิดใหม่แล้วซะด้วยนี่ เดี๋ยวขึ้นมานะอย่าขึ้นมานะตบ ตบบ้าตัดเออ นี่ไง ไอเกิดเพิ่มด้วย รู้แล้วทุกคน เราจะใช้วิธีไหน วิธีที่ง่ายที่สุดในชีวิตของเรานะ ตอนนี้มันอยู่ด้านล่างมันก็เราก็อย่าไปสนใจมันเลยเปล่า เราก็หากันต่อเลยนะ ตอนนี้มันก็อยู่ด้านล่างไปก่อนนะอย่าเพิ่งขึ้นมานะ อย่าเพิ่งขึ้นมาหาฉันนะ เพราะว่า หยุดก่อน ว่าจุดไหนที่มันเกิดเราจะตรงนี้ก็เกิด ไม่สีถุงแล้ว พวกมันอย่างมา มันอยู่ใต้ดินเนาะ นี่ชื่อสอง เฮ้ย มันจะห้าสิบเร็วเกินไปเบ้อ อืมแป๊บนึงนะทุกคนนะ อัดคลิปอาจจะเงียบนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่า กำลังตั้งใจอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเทคหนึ่งเทคสองจบก่อนเมื่อกี้คือ เออไม่มีอะไรหรอกทุกคนช่างมันเถอะ เมื่อกี้ นั่นแหละเพอแต่เออเผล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 ออัดคลิปลง เนาะ ลงไปแล้วอ๋อยังไม่ลงไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็คิด ได้เกิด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  เอ๊ะ เอ๊ะเราไปติดเป็น แก่ติดเลยมั้ง แล้วก็ไม่ใช่แต่แต่ว่าเราไม่ เราไปไป มันเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย ยางสีแดงทุกคน พยายามสีแดงแล้ว นี่มันมี ไปให้ เมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่ใช่ โอ้ my god สีขึ้นไป มีไหมเดี๋ยวโอ้ยจำไม่ได้ว่ามันเก็บนะ เฮ้ นี่ตอนนี้มันอยู่ด้านล่างอยู่ อยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างของเราจ้ะก็แต่ไม่มีอะไรเลย เอาเก็บที่คนนึง เก็บให้เป็นคนมา มาทำไม เธอว่าปิดแล้วจ้าเพราะฉันจะลงไปใต้ดินนะจ๊ะ ฉันไม่จากตรงนั้นใต้ดินแต่ว่า มันท้าทายกันไปมันมีที่แอบน้อยมาก อะไรมันมันส่วนมากมันอยู่แค่ชั้นใต้ดินมันไม่ค่อยขึ้นมาด้านด้านบนหรอก เออรอให้มันเงียบก่อนแล้วก็ โอเคเรารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน ของ เพียงนี้เราก็คิดขึ้นไป ตรงนี้เพราะว่า โอเคได้ห้าสิบห้าแล้ว เราก็จะผ่านแล้วอีกห้าอันแค่นั้น ถ้าอยากให้พอก็บอกมาได้นะจ๊ะ โอ้ย เพื่อนว่าเด็ก เออ เออ นี่ นะก็ แบบ นี่เราเก็บตามแบบความรู้สึกแบบเก็บหาประสบการณ์อย่างเงี้ยนะ ถ้าทุกคนอยากเออ โอเคเดี๋ยวเราไปที่เดิมกัน โอเค ขอบคุณอาจารย์ที่ ที่ช่วย โอเคมา ไปพี่หลอกผีดีกว่า เราไปเที่ยวเกมกันมันอยู่นี่โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะเพราะเจอกันในเพลงหน้านะจ๊ะทุกคนเนี่ยบ๊ายบาย